เชื่อเหลือเกินครับว่าหลายๆท่านน่าจะทราบกันดีนะครับว่าเหล็กไหลในโลกใบนี้มีกี่ประเภทล่ะครับแต่สำหรับคลิปนี้นั้นก็จะนำเสนอเกี่ยวกับประเภทของเหล็กไหลให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตข้อมูลผลงานของทางช่องเราให้ทันท่วงทีในเวลาที่เราอัปเดตหรือว่าลงคลิปนะครับท่านผู้ชมและคลิปนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและหากมีการแก้ไขข้อมูลใดๆก็สามารถคอมเมนต์แจ้งข้อมูลเล่าข่าวกันได้นะครับในส่วนของคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม เหล็กไหลนับว่าเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเรารู้จักและมีไว้ครอบครองกันมาเป็นเวลานาน ใครจะรู้บ้างล่ะครับว่าความจริงแล้วเหล็กไหลนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ชนิดเดียวแต่ยังมีเหล็กประเภทอื่นๆที่แบ่งตามความศักดิ์สิทธิ์และแหล่งที่มาอีกด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยเหล็กไหลประเภทที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเหล็กไหลโกติปีเหล็กไหลประเภทนี้นับว่าเป็นเหล็กไหลที่หายากมากที่สุดและมีพรานุภาพพร้อมอิทธิฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาเหล็กไหลทั้งมวลและเป็นเหล็กไหลที่ตัดได้ยากมากหากว่าคนที่ตัดนั้นทำพิธีตัดไม่ดีก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย รวมไปถึงการเก็บรักษาก็ทำได้ยากเช่นกันโดยเหล็กไหลชนิดนี้จะไม่แข็งตัวไปตามธรรมชาติมีสีเขียวแวววาวลักษณะคล้ายกับปีกแมลงทับอีกชื่อที่เรียกกันนั่นก็คือเหล็กไหลปีกแมลงทับนั่นเองมีประกายรุ้งอยู่เรื่อมๆแต่ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของสีที่เกิดขึ้นในเหล็กไหลชนิดนี้ มันจะสามารถเปลี่ยนสีไปเองได้เรื่อยๆแล้วครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เหล็กไหลประเภทที่สองนั่นก็คือเหล็กไหลเจ้าป่าเหล็กไหลประเภทนี้มีอานุภาพใกล้เคียงกับเหล็กไหลโกติปีมีลักษณะคล้ายกับนิลเป็นเหล็กไหลอีกหนึ่งประเภทที่หายากและไม่แข็งตัวตามธรรมชาตินะครับมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพญาสมิงเหล็กเชื่อกันว่าเหล็กไหลเจ้าป่านั้นจะมีเทพที่คุ้มครองป่าเข้ามาคุ้มครองเหล็กไหลเจ้าป่านี้ด้วยนะครับ เหล็กไหลประเภทที่ 3 เหล็กไหลเพลิง เหล็กไหลประเภทนี้เป็นเหล็กไหลที่มีความแตกต่างจากประเภทอื่นๆ นั่นก็คือจะมีพลังงานของธาตุไฟในปริมาณสูงมาก มีสีแดงคล้ายกับเลือดล่ะครับ เนื้อของเหล็กไหลนั้นจะออกสีใสๆ หากเมื่อไหร่ที่เหล็กไหลเพลิงนั้นมีพลังงานที่ลดลง สีของเหล็กไหลก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ายกับอิฐมอญ และว่ากันว่าเหล็กไหลชนิดนี้มีความร้อนสูงมากๆ มีการดูดเอาความร้อนมาจากลาวาที่อยู่ใต้พื้นโลก อีกทั้งยังดูดเอาพิษต่างๆของสัตว์เข้ามาอยู่ในตัวเองอีกด้วย นอกจากนั้นล่ะครับ เหล็กไหลชนิดนี้ยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหล็กไหลประสานกาย เหล็กไหลประเภทที่ 4 เหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลประเภทนี้มักจะอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นสบายและมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นมากๆ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหล็กไหลชีปะขาว พบได้มากในเขตประเทศเนปาล ทิเบต หรือประเทศที่มีภูมิอากาศค่อนข้างหนาวเย็นและมีหิมะตก สีของเหล็กไหลเงินยวงจะมีสีขาว มีลักษณะเป็นยวงคล้ายกับปรอท แวววาวดุจโลหะ เชื่อกันว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในเหล็กไหลเงินยวง มักจะเป็นชีปะขาว หรือคนธรรพ์ที่คอยดูแลรักษาเหล็กไหลชนิดนี้อยู่นั่นเอง เหล็กไหลประเภทที่ 5 เหล็กไหลน้ำ เหล็กไหลประเภทนี้จะมีลักษณะเป็นก้อนๆ สีดำแกมเขียวคล้ายกับสีนิล แต่ในบางพื้นที่อาจพบเหล็กไหลน้ำที่มีสีออกน้ำตาลอมแดง มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหล็กไหลน้ำตาล่ะครับ ซึ่งจะพบได้ในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำ เราจะทำการใช้แม่เหล็กในการล่อให้เหล็กไหลไหลออกมา แต่ก็นับว่าเป็นเหล็กไหลอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากทีเดียวครับ ส่วนใหญ่คนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้จักเหล็กไหลประเภทนี้สักเท่าไหร่ และในสมัยโบราณเหล็กไหลน้ำนั้นจะถูกนำมาเคี่ยวด้วยคาถาอาคม จากนั้นก็จะนำมาหล่อเป็นวัตถุที่มีพลัง หรือหล่อให้เป็นพระพุทธรูป และโดยมากครับ จะพบเหล็กไหลน้ำได้มากที่สุดที่จังหวัดหนองคาย บริเวณภูเขาควายและถ้ำเพียงดิน เป็นเหล็กไหลที่มีวิญญาณของพญานาคคอยปกปักรักษาและคุ้มครองอยู่นั่นเอง เหล็กไหลประเภทที่ 6 เป็นเหล็กไหลเปียก เหล็กไหลชนิดนี้มีสีที่คล้ายคลึงกับเหล็กไหลเงินยวง แต่เหล็กไหลเปียกนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเอง เหล็กไหลประเภทที่ 7 เป็นโคตรของเหล็กไหลงอก ว่ากันว่านี่คือเหล็กไหลที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดกันเลยทีเดียว โดยที่เหล็กไหลชนิดนี้นั้นสามารถแข็งตัวได้เองตามธรรมชาติ มีความแตกต่างจากเหล็กไหลน้ำที่มีสภาพเป็นของเหลว และสำหรับโคตรเหล็กไหลงอกนั้นเป็นเหล็กไหลชั้นรอง สามารถตัดได้ง่ายนะครับ โดยไม่ต้องใช้วิชาอาคมใดๆ ก็สามารถนำออกมาได้เลย แต่จะต้องมีการทำพิธีขอเจ้าที่เจ้าทางที่คอยดูแลและก็คุ้มครองเหล็กไหลด้วยนะครับ หากไม่ขอแล้วนำออกมาเลย อาจจะทำให้เกิดเพศภัย หรือเรื่องร้ายๆตามมาได้ละครับ เหล็กไหลประเภทที่ 8 โคตรเหล็กไหลทรหด เหล็กไหลชนิดนี้มีพลังและอานุภาพที่ใกล้เคียงกับโคตรเหล็กไหลงอก รวมถึงมีการงอกเช่นเดียวกันนะครับ แต่โคตรเหล็กไหลทรหดนั้นจะงอกออกมาเป็นก้อน ไม่ได้งอกออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับหินงอกหรือหินย้อย และเมื่อเหล็กไหลงอกแล้ว ขนาดของเหล็กไหลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งโคตรเหล็กไหลทรหดนี้ยังเป็นแร่ที่มีความเย็น หรือแร่เย็นเหมาะอย่างมากที่จะนำมาช่วยในเรื่องของการนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรเจริญสมถกรรมฐาน เนื่องจากว่าเหล็กไหลโคตรทรหดนี้จะช่วยทำให้รู้สึกสงบ สดชื่น ช่วยให้จิตของเรานิ่งสงบได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เหล็กไหลประเภทที่ 9 โคตรเหล็กไหลย้อย เหล็กไหลชนิดนี้มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ มีขนาดตั้งแต่เท่ากำปั้นมือเราเลยทีเดียว ไปจนถึงเท่าโอ่งเลยโอ้แม่เจ้าใหญ่จริงๆครับ สีของเหล็กไหลจะเป็นสีดำอมแดง สีน้ำเงิน และสีรุ้ง มีลักษณะคล้ายกับเทียนที่ถูกลนด้วยไฟ และจะงอกออกมาได้เรื่อยๆ แต่จะงอกเป็นเม็ดหรือเหมือนกับหยดเทียน และเราเชื่อกันว่าวิญญาณที่อยู่ในเหล็กไหลชนิดนี้นั้นเป็นคนธรรพ์ เจ้าป่า พวกลับแล ส่วนวิญญาณที่ประจุนั้นจะเป็นวิญญาณของพวกพระฤาษีที่บำเพ็ญภาวนาจนตบะนั้นแกร่งกล้าละครับ โดยเหล็กไหลย้อยนี้พบได้มากที่สุดที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เหล็กไหลประเภทสุดท้ายประเภทที่ 10 เหล็กไหลหยด เหล็กไหลชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายกับชื่อที่ใช้เรียกเลยครับ คล้ายกับน้ำตาเทียนที่โดนไฟลนแล้วหยดลงมาแต่ขนาดไม่ใหญ่เหมือนกับโคตรเหล็กไหลย้อยมีสีดำด้านมีรูพุนและกรวงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหล็กหยดหรือเหล็กกรบอีกทั้งเหล็กไหลชนิดนี้ไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในประเภทของโคตรเหล็กไหลและไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเหล็กไหลน้ำหนึ่งซึ่งเหล็กไหลหยดนั้นมีคุณภาพที่ต่ำเอามากๆนะครับมีขนาดหยดเท่ากับ1นิ้วชี้หรืออาจมีได้หลายลักษณะที่เห็นได้คือมีความคล้ายคลึงกับน้ำตาเทียนบ้างก็มีลักษณะกลมพบได้มากที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับ และถึงแม้ว่าในสมัยนี้คนรุ่นใหม่ๆจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าพิธีกรรมการตัดเหล็กไหลนั้นเป็นอย่างไรและมีกรรมวิธีที่แน่นอนอย่างไรบ้างล่ะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของคนรุ่นก่อนๆสมัยโบราณจากรุ่นสู่รุ่นที่เราควรจะพึงฟังหูไว้หูล่ะครับและถ้ายังไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันเลยทีเดียวควรฟังโดยตัดสินให้อยู่บนหลักของเหตุและผลที่สำคัญไม่ว่าเราจะทำกิจสิ่งใดก็ตามควรปฏิบัติให้ดำรงอยู่บนความดีอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่กระทำให้ผู้อื่นหรือคนรอบข้างเดือดร้อนนั่นเองเท่านี้ภัยใดๆก็ไม่สามารถเข้ามาทำอันตรายต่อเราได้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แหละครับกับ10ประเภทของเหล็กไหลแม่และถ้าเกิดว่ามีความชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตคลิปของเราให้ทันท่วงทีในเวลาที่เราลงคลิปนั่นเองล่ะครับและหากข้อมูลที่นำมานำเสนอในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากมีการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นการขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยและก็มีความสุขไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยทรัพย์รางวัลที่1กันไปเลยนะครับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ